สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการส่งงานด้วยแท็บเล็ต iPad และโทรศัพท์มือถือนะคะ ว่ามีวิธีการส่งงานอย่างไรนะคะ เริ่มต้นนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ Classroom ของเราก่อนนะคะ ต้องมีแอป Classroom นะคะ เข้าไปที่แอป Classroom ของเรานะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกวิชาที่นักเรียนต้องการส่งงานนะคะ เมื่อเข้าไปในวิชาที่ตัวเองต้องการส่งงานแล้วนะคะ ให้คลิกเข้าไปที่งานของชั้นเรียนนะคะ คลิกเข้าไปที่งานของชั้นเรียนแล้วก็จะเห็นงานของเราทั้งหมดนะคะ ว่ามีกี่ชิ้นอะไรบ้างนะคะ จากนั้นให้เลือกงานที่เราต้องการจะส่งค่ะ เมื่อเข้าไปในงานที่เราต้องการจะส่งแล้ว นักเรียนจะเห็นด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างจะมีคำว่าเพิ่มงานนะ กดบวกตรงนี้ค่ะ เพิ่มงานนะคะ กดบวกเข้าไปเพิ่มงาน จากนั้นวิธีการอัปโหลดงานขึ้นไปเนี่ย เราจะทำยังไงนะคะ เราก็คลิกที่คำว่าอัปโหลดนะคะ แล้วก็มันจะมีไฟล์รูปภาพที่นักเรียนได้ถ่ายไว้นะคะ นะงานชิ้นไหนที่เราทำแล้วเราได้ถ่ายไว้ที่ต้องการจะส่งนะคะ ให้นักเรียนเลือกงานชิ้นนั้นนะคะ หลังจากที่นะคะไฟล์ได้อัปโหลดไปแล้วจะสังเกตดูตรงคำว่างานของคุณนะคะ กดเข้าไปที่คำว่างานของคุณตอนนี้ไฟล์เรามีไฟล์แนบงานอยู่นะคะ1ชิ้นนะคะ ถ้างานชิ้นไหนที่มีไฟล์งานหลายๆหน้า นักเรียนก็สามารถกดเพิ่มงานอีกได้นะคะ ไปที่อัปโหลดนะคะ แล้วก็ไปเลือกงานที่เราได้ถ่ายรูปไว้นะคะ ชิ้นไหนที่เราได้ถ่ายรูปไว้ แล้วก็กดเข้าไปในงานชิ้นที่เราต้องการจะส่งนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนกดที่คำว่าส่งนะคะ แล้วมันก็จะถามว่าส่งงานของคุณไหม มีไฟล์แนบอยู่2ไฟล์นะ เรากดส่งอีกครั้งค่ะ ดูที่สถานะงานด้านบนขวามือนะคะ จะขึ้นว่าส่งแล้ว แปลว่านักเรียนส่งงานเรียบร้อยสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูก็ฝากคลิปนะคะ เรื่องของการส่งงานด้วยโทรศัพท์มือถือไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ